สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ Bee Inspired ในช่วง Tips and Tricks วันนี้นะคะบีจะมาไขข้อสงสัยของเพื่อนๆหลายๆคนว่าผ้าเฉลียงคืออะไร เป็นอย่างไร และเราจะมีเทคนิคในการต่อผ้าเฉลียงยังไงบ้าง ซึ่งถ้าอยากรู้กันแล้วนะคะ ก็มาเริ่มกันได้เลย โดยก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับเกณฑ์ผ้าแต่ละแบบกันก่อนเลย ที่เริ่มจากเกณฑ์ผ้าแนวตรง ซึ่งจะเป็นเกณฑ์ผ้าตามเส้นด้ายยืน โดยสังเกตได้ง่ายๆนะคะ ว่าจะเป็นแนวเดียวกับแนวริมผ้า มีความยาวตามที่เราซื้อมาเลย และในส่วนของความยืดหยุ่นนะคะ จะเป็นเกณฑ์ผ้าที่มีความยืดหยุ่นน้อยที่สุดค่ะ ต่อมาจะเป็นเกณฑ์ผ้าแนวขวาง ที่จะเป็นเกณฑ์ผ้าตามเส้นด้ายพุ่ง และจะตั้งฉากอยู่กับแนวริมผ้าค่ะ มีความกว้างนะคะตามหน้าผ้าเลย ที่จะมีหลายขนาดตั้งแต่ประมาณ สามสิบหกถึงหกสิบ นิ้วค่ะ โดยสำหรับความยืดหยุ่นนะคะ เกณฑ์ผ้าแนวนี้เนี่ยจะมีความยืดหยุ่นอยู่ในระดับปานกลางค่ะ เมื่อเทียบกับเกณฑ์ผ้าชนิดอื่น และเกณฑ์ผ้าสุดท้ายคือเกณฑ์ผ้าเฉลียงนั่นเอง ที่จะเป็นเกณฑ์ผ้าที่ทำมุม สี่สิบห้า องศา กับเกณฑ์ผ้าทั้งสองข้างต้นค่ะ คือเกณฑ์ผ้าแนวตรงและเกณฑ์ผ้าแนวขวาง ซึ่งเกณฑ์ผ้าเฉลียงนะคะ เป็นเกณฑ์ผ้าที่มีความยืดหยุ่นของผ้ามากที่สุดเลย จึงทำให้เหมาะสมกับการใช้งานที่ต้องการความยืดหยุ่นของผ้าสูงค่ะ เช่นการทำผ้ากุ๊นหรือผ้าทรงย้วยเป็นต้นค่ะ ซึ่งเมื่อลองดูกับผ้าจริงอีกครั้งนะคะ ด้านริมผ้านี้จะเป็นเกณฑ์ผ้าแนวตรง ด้านนี้จะเป็นเกณฑ์ผ้าแนวขวาง ส่วนแนวที่ทำมุม สี่สิบห้า องศากับเกณฑ์ผ้าทั้งสอง ก็จะเป็นเกณฑ์ผ้าเฉลียงค่ะ ถึงแม้ผ้าเกณฑ์เฉลียงนะคะ จะมีข้อดีในเรื่องของความยืดหยุ่น แต่ก็มีข้อเสียในการใช้งานค่ะ ที่ในการตัดและต่อเนี่ยใช้เวลานานมาก วันนี้นะคะบีก็เลยมีเทคนิคการตัดและต่อผ้าเฉลียงยังไง ให้ง่ายและรวดเร็วมาแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อตัดออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นเส้นยาวๆแบบนี้เลย ถ้าพร้อมแล้วมาลงมือกันเลยดีกว่าค่ะ ที่เริ่มจากการตัดผ้าออกมาให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ก่อนนะคะ โดยด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นแกนผ้าแนวตรง และอีกด้านหนึ่งจะเป็นแกนผ้าแนวขวางค่ะ จากนั้นนะคะขีดเส้นทะแยงมุมจากจุดนี้ไปยังจุดนี้ค่ะ ซึ่งเราก็จะได้เกณฑ์เฉลียงออกมาแล้ว ที่ทำมุม สี่สิบห้า องศากับเกณฑ์ผ้าแนวอื่นค่ะ และก็ทำการตัดผ้าตามเกณฑ์เฉลียงได้เลย จากนั้นนะคะนำเกรนเฉลียงแนวตั้งของทั้งสองชิ้นมาประกบกันแบบนี้ โดยหันด้านถูกเข้าหากัน นำไปเย็บตามแนวนี้ ซึ่งเมื่อเย็บตามแนวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการกางผ้าออกค่ะ จากนั้นนำไปรีดแบตะเข็บ และหมุนผ้าไปทางซ้าย ซึ่งจะออกมาในรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะทำการวัดระยะห่างจากขอบผ้าด้านบนลงมา โดยระยะห่างนี้นะคะจะเท่ากับขนาดความกว้างของผ้าที่เราต้องการค่ะ ต่อไปเราก็จะทำการวัดจากเกณฑ์ผ้าเฉลียงทั้งสองด้านเข้าไปหนึ่งเซนติเมตรเพื่อใช้สำหรับเป็นรอยเย็บค่ะ และกลับผ้าด้านถูกขึ้นค่ะ นำปลายผ้าพับเข้าหาแนวตะเข็บ และเลื่อนให้เหลื่อมกันหนึ่งสเต็ปที่ให้หมายเลขสองสีขาวตรงกับหมายเลขหนึ่งสีเหลืองแบบนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะที่คนส่วนมากจะผิดบ่อย แต่ก็สามารถสังเกตได้ง่ายๆจากการที่ปลายผ้าไม่เสมอกันแบบนี้ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วให้ทำการกัดยึดบริเวณรอยเย็บ โดยให้เส้นที่ขีดไว้ทั้งสองด้านตรงกันค่ะ และนำมาเย็บต่อได้เลยค่ะ แล้วเมื่อเย็บเสร็จก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ที่สามารถนำไปตัดต่อได้เลยนะคะ ที่เริ่มจากการตัดจากจุดนี้ และตัดไปเรื่อยๆจนสุดปลายผ้าค่ะ และแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการตัดและต่อผ้าเฉลียง ที่ใช้เพียงแค่การตัดสองครั้งและเย็บสองครั้ง ก็สามารถได้ผ้าตามเกณฑ์ผ้าแนวเฉลียง เส้นยาวๆแบบนี้ออกมาได้แล้วค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถนำไปใช้เป็นผ้ากุ๊น หรือนำไปทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ และก่อนจบคลิปกันไป ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ติ๊ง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 